สิ่งที่เขาอยากจะสื่อสารมาที่คุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันแล้วอยู่ในสภาวะนิ่งเงียบ ทีนี้เราลองมาดูซิว่าเขามีข้อความอะไร ที่เขาบอกคุณได้และเขาอยากจะบอกผ่านหัวข้อนี้มานะคะ นี่เป็นการทำนายแบบรวมๆไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคนนะ เลือกรับแต่สิ่งดีๆ สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องรับนะคะ ดูดวงกันเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นกำลังใจ มาดูซิว่า เขา อยากจะบอกอะไร ใบแรกไพ่หนึ่งถ้วย อยากกลับมาเริ่มต้น อยากจะกลับเข้ามามีบทบาทในชีวิตของคุณหนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นความรักนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาพยายามที่จะ ลืมคุณ พยายามที่จะเวียนว่ายหรือเดินไปข้างหน้าแล้ว แต่มันเหมือนกับว่าเขา ก็ยังต้องวนกลับมาอย่างที่เดิม คุณจะเห็นได้ว่าเขาพยายามที่จะหลุดพ้นจากวงโคจรนี้แล้ว แต่มันเหมือนกับว่าสายน้ำอาจจะไม่เป็นใจ ทำให้เขาต้องวนเวียนวนเวียนอยู่แต่ รอบๆคุณ คุณยังเป็นคนคนเดียวคนเดิมที่เขาอยากที่จะกลับมาเริ่มต้น หนึ่งถ้วยก็เหมือนเขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนั่นเองนะคะ ไพ่ใบต่อมา ไพ่ The Fool นะคะ เขารู้สึกว่าเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณน่ะ เขาได้เป็นตัวของตัวเองที่สุด คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจ คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขาได้รับ ความรู้สึกที่เหมือนเขาสามารถที่จะเป็นอะไรอย่างที่เขาอยากจะเป็น เขาสามารถที่จะพูด ที่จะคิด ที่จะทำอะไรก็ได้อะ เหมือนคุณเป็น safe zone อะ เป็นคนที่รู้ใจ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขาได้ดี ไพ่ The Fool เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักอิสระนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันรู้สึกอึดอัดควบคุม ดังนั้นเวลาที่เขาอยู่กับคุณน่ะ เขารู้สึกว่าเขาปลดปล่อยในความที่เขาเป็นตัวเขาเองได้เต็มที่ เขาอยากจะบอกอะไรอีก ไพ่ใบต่อมา สี่ดาบ เขาเชื่อว่าความสัมพันธ์ในระหว่างคุณกับเขาอะในสภาวะที่มันมีปัญหา ในเวลาเนี้ย การที่ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างหยุดพักกันไปก่อน แต่การพักของสี่ดาบเนี่ยมันไม่ใช่การจบ ต่างให้เวลากันและกัน คุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณ เขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขา ต่างใช้เวลาในการที่ ช่วงที่เงียบกันเนี่ย ไปคิดทบทวน ไปค้นหาคำตอบ ไปถามใจตัวเองว่าเราทั้งคู่ยังต้องการกันไหม เพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่านี่มันคือการพักจากปัญหา แต่มันไม่ใช่สถานะของการจบหรือตัดขาดกันแบบจริงจัง ไพ่9เหรียญในช่วงเวลาที่ไม่ได้มีคุณน่ะเขาก็ยังไม่ได้ไปเปิดรับใครเข้ามา เขาเอาเวลาทั้งหมดไปโฟกัสในสิ่งที่ทำให้เขามีความสุข บางคนโฟกัสกับเรื่องการงานนะคะ การหาเงิน ภารกิจหน้าที่ บางคนโฟกัสไปกับการเรียน การศึกษา หรือบางคนโฟกัสไปกับการพักผ่อน นะคะ จะเห็นได้ว่า energy ของไพ่ใบนี้นั่งเล่นดนตรีอยู่ในสวนแบบสบายๆ ดังนั้นในตอนนี้เขาไม่ได้พยายามที่จะไปดิ้นรนหรือหาใครเข้ามาแทนที่คุณ ต่อเนื่องจากไพ่สี่ดาบนั่นก็คือเขาต้องการพักแบบพักผ่อนจริงๆ แต่คุณก็ยังเป็นคนที่เป็นที่หนึ่งในใจของเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่า1เหรียญน่ะยังมีหนึ่งเดียวอยู่บนต้นไม้เห็นไหมคะ ไปต่อกันนะ ไพ่5ถ้วย พลังงานของใครคนหนึ่งนะคะ ที่ยังจมอยู่กับความผิดหวัง ยังจมอยู่กับความเสียใจ จนทำให้ใครคนนั้นน่ะไม่สามารถที่จะเดินหน้าไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆได้ มันเหมือนกับว่าตัวเขาอ่ะยังยึดติดอยู่กับอดีต ยังจมอยู่กับความรู้สึกที่มีต่อคุณ ยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ เขายังเสียดายนะ เสียดายความสัมพันธ์นี้ที่มันต้องจบลงไป ความรู้สึกของเขาก็คือ ถึงแม้ว่าคุณกับเขา จะไม่ได้กลับมาเป็นแฟน แต่อย่างน้อยๆ เขาก็ยังอยากที่จะเป็นเพื่อนคุณ ยังอยากที่จะมีคุณในชีวิตของเขา ยังไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป เขายังยืนจ้อง จ้องอยู่กับถ้วยความรักข้างหน้านี้ นะคะ เหมือนเขารู้สึกว่า คุณยังเป็นคนนั้นอ่ะ คนที่เขาอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นอ่ะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถกลับมามีโอกาสนั้นได้อีกหรือไม่นะคะ ไพ่ใบต่อมานะ ไพ่ The Star ดูเหมือนว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ ยังไม่สิ้นหวัง ยังไม่หมดหวัง เขาเชื่อว่าชีวิตของคนเราอ่ะต้องอยู่ด้วยความหวัง นะคะ และตอนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คุยกัน แต่เขามองว่ามันเป็นโอกาสอันดีนะ ที่ทั้งคุณและเขาอ่ะ จะได้ใช้เวลาตรงนี้ไปฮีลใจตัวเอง เป็นช่วงของการพักผ่อน เป็นช่วงของการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ รอวันที่ร่างกายและจิตใจกลับมาสมบูรณ์แล้ว แข็งแรงกว่านี้แล้ว อาจจะได้กลับมาติดต่อพูดคุยกันอีกครั้ง ทีนี้ เราลองมาฟังกันนะคะว่าแล้วเขาอ่ะจะติดต่อกลับมาไหมนะคะ เพราะดูแล้วอ่ะเหมือนกับว่าเขาก็ยังมีใจนะ ยังมีเยื่อใย เราจะมาดูกันต่อนะคะว่าเขาอ่ะจะติดต่อกลับมาไหม ไพ่ใบแรกนะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะ Page of Cups ใบต่อมานะคะ ไพ่อัศวินเหรียญ จริงๆเนี่ยเขามีการมาสอดส่องดูคุณนะ ไพ่ The World คุณสังเกตนะคะ ไพ่ The World Energy ของไพ่เนี่ย จะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่เขามองไปที่วงกลมนี่คือลูกโลกนะ ก็คืออินเทอร์เน็ต เขามีการมาสอดส่องดูคุณนะ ไพ่ใบนี้เขาก็ส่องไปที่ถ้วย นี่ก็ส่องนะคะ แล้วก็ใบต่อมานะ ดูซิ ไพ่10ไม้ดูเหมือนว่าจะน่าจะมีการพยายามอะไรบางอย่าง แล้วก็1ไม้นะคะ เขายังไม่เคยไปไหนนะคะ เขายังมีมาสอดส่องแอบติดตามดูความเคลื่อนไหวของคุณอยู่ แล้วก็ในการส่องในการติดตามเนี่ย ก็มีการพิจารณาอยู่นะคะ ว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ เขารู้ดีว่ามันอาจจะมีปัญหาเยอะนะคะ มีสิ่งที่ต้องทำ มีสิ่งที่ต้องจัดการเยอะ แต่ดูเหมือนว่าเขาอะยังไม่หมดแรงที่จะพยายาม เขายังมีไฟที่จะกลับมาไปต่อกับความสัมพันธ์เนี้ย รู้ว่ามันเหนื่อยอะแต่ยังอยากไปต่อ รู้ว่ามันยากอะแต่ก็อยากลอง เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบความท้าทาย เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าชอบกับการได้ทำอะไรที่รู้สึกว่ามันตื่นเต้นอะดังนั้นหมอเชื่อว่าถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีปัญหากันน่ะ เขาจะมีการติดต่อกลับมาอย่างแน่นอน และการกลับมาครั้งนี้มันเหมือนกับว่าเขาได้กลับมาทำภารกิจที่ท้าทายอีกครั้งหนึ่ง อะไรประมาณนั้น ทีนี้ขอดูต่อนะคะว่า การกลับมาครั้งนี้ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่นะคะ ขอสรุป3ใบนะ ใบที่1ไพ่1เหรียญน่ะเขาน่าจะกลับมาให้ความชัดเจนนะคะ2เหรียญจะกลับมาพยายาม balance ความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ราชินีดาบ โอเคค่ะ ขอดูราชินีดาบสิ ราชินีดาบก็คือ Hangman โอเคค่ะ จากที่เห็นในหน้าไพ่ตอนนี้นะ เขาจะกลับมาพยายามทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ถ้าที่ผ่านมาไม่ชัดเจน เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ อะไรที่เขาเคยทำให้คุณรู้สึกไม่โอเค เขาจะพยายามแก้ไข แต่ทีนี้สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะ ขอดูสองเหรียญ สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะ ไพ่บอกว่าปัญหาเหล่านี้มันเป็นปัญหาสะสม นะคะ ปัญหาทั้งเก่าและใหม่หรือปัญหาที่สะสมเนี่ยมันอาจจะมีทั้งที่เกิดจากฝั่งของเขาแล้วก็ฝั่งของคุณ ถ้าเกิดว่าให้เขาพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะกลับไปสู่วงจรเดิมๆไม่ได้ดีขึ้นนะ เพราะว่ามันมีคนคนหนึ่งค่อนข้างที่จะอีโก้และคิดว่าตัวเองถูกเสมอ ไพ่จึงแนะนำว่าอะไรที่เขาต้องปรับเขาก็ปรับ อะไรที่คุณต้องปรับคุณก็ต้องปรับเหมือนกัน อย่ายึดมั่นถือมั่นว่าต้องเป็นเขาเป็นฝ่ายผิดหรือเขาต้องแก้อยู่คนเดียว และความสัมพันธ์มันถึงจะไปต่อกันได้ ไม่งั้นมันจะกลับมาวงจรเดิมนะคะ โอเคค่ะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อทางไลน์นะคะ กดติดตามไว้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด repost เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วฝากติดตามช่องด้วยนะ ขอบคุณค่ะ